วิธีการสมัคร เพื่อสั่งสินค้าโฮยอดนะครับ อันดับแรกเลยเราก็เข้าที่เว็บไซต์ของ Rich 129 ก่อน หลังจากที่เรามี รหัสหรือว่าสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้รหัสสมาชิก Password ก็คือเลข 4 ตัวท้ายของบัตรประชาชน เราก็ใส่ไปนะครับ ใส่รหัส ใส่เลข 4 ตัวท้ายนะครับของบัตรประชาชน แล้วก็ใส่ security code ก็คีย์ไปตามตัวเลขที่ขึ้นมานะครับ เรียบร้อยแล้วก็เข้าสู่ระบบ ก็จะพาเราเข้ามาที่รหัสของเรานะครับ แล้วก็หน้าเมนูเราก็ดูนะครับว่า มีเมนูให้เราใช้งานเนี่ยเยอะแยะมากมาย อันนี้ เราก็ลองดูว่าเราจะสมัครเพื่อสั่งซื้อสินค้าแล้วก็โฮยอด โฮยอดนั่นหมายความว่าเราจะนำคะแนนที่เราสั่งซื้อนั่นนะครับ มาเก็บไว้ แล้วเราก็สามารถจะแจงให้ใครก็ได้นะครับที่มีรหัสสมาชิก เราก็เข้ามาในเมนูเรียบร้อยแล้วก็ดูนะครับ เรามาดูที่ สมัครโฮยอดด้านนี้นะครับ สมัครโฮยอดเราก็คลิกเข้าไป สมัครโฮยอด เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมี พาเรามาที่หน้าเมนู กฎระเบียบของการดำเนินธุรกิจนะครับ ก็อ่านดูสักหน่อยก็ได้ครับ ผู้เป็นสมาชิกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไล่ไปเรื่อยเนี่ยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะเราก็ต้องมา ติ๊กถูกที่ตรงข้าพเจ้าทราบและยินดีปฏิบัติตามนโยบายตรงนี้ครับ เราต้องติ๊กตรงนี้ครับ ให้เป็นเครื่องหมายถูก นะครับ เรียบร้อยแล้วเมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ กดคำว่ายอมรับตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็กดตกลง เรียบร้อยครับ เมื่อสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ เวลาเราเข้า มาที่หน้าแรก มันก็จะมีการให้เราสามารถซื้อสินค้าเพื่อโหยอดได้ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ออกจากระบบ